นาโน
นาโน
ดูแม่ดูแม่ดูแม่
นาโน นาโน อาชิ
เฮ้ย แย่ง อาชี
อา
อาชี
ชิ
อาชีแล้ว อาชีแล้วโอ้ยโอ้ย เอา
นี่จามจริงเลย อาชิ อาชิ
อาชี อาชี
นาโนนาโน พ่อไม่เคยทันนาโนเลยอะ
นาโน โอ้ยหมุนจนตาลายแล้วเนี่ย
อาชิเหงื่อออกแล้วเนี่ย อาจิอาจิใจดิอาจิอาจิ อาจิ
โอ้ย
อาจิ
โอ้ย โอ้ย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 
เหงื่อออกแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไปอยู่ทางพัดลมไหม
มา
อ่ะ ขยับไปอยู่ทางพัดลมดีกว่า
เนี่ยมามามา มาเนี่ยมาอยู่ตรงกูเนี่ยจะได้เย็นๆ นี่นี่นี่แน่โอ้ไม่ยอมให้กันเลยเว้ย ระวังมันฟาดหัวลูกนะ
เดี๋ยวเขาจะคว้าง ระวังเขาจะคว้างนะ เราแย่งบ่อยๆแล้วก็อารมณ์เสียแล้วก็โยนทิ้งเลยนะ
น่าตามแล้วนะร้องร้องแล้วน่ะ
เอ้ย ถูทำไมเนี่ย
นาโน
อ่ะ
ขัดใจ
สวัสดีครับ เออแล้วนั่งคุณหมดนะ
เอา หมดแล้ว
นาโน
มีแมลงวันอยู่ที่สองตัว
ไหนแมลงวันเนี่ย
อุ้ย โอ้ย
โอ้ย อุ้ย พี่คนดื้อ อ่ะพี่คนดื้อ พี่คนดื้อ นอนได้แล้วลูกนอนยัง นอนยังนอนยังนอนยัง นาโน เอลูกเอ นี่กับปู่เนี่ย